ทุกท่านครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องฝันลมๆแล้งๆ ไม่ได้มาขายความหวัง แต่ผมจะพาทีมดูโครงสร้างรายได้จริงของคนที่ขึ้นตำแหน่งสูงในระบบ NR Learning เพราะความจริงมีอยู่ข้อเดียว คนที่รายได้โตเร็วไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่ขึ้นตำแหน่งถูกจุดเร็วที่สุด วันนี้ใครยังเป็นสมาชิกธรรมดา ใครยังขายวันต่อวัน ฟังให้ดี เพราะถ้าคุณเข้าใจวันนี้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมใน 6-12 เดือนข้างหน้า ระบบ NR Learning ไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกคนเหนื่อยเท่ากัน แต่ถูกออกแบบให้คนที่กล้าตัดสินใจเร็วได้เปรียบทั้งระบบ ตำแหน่งหลักที่สร้างฐานรายได้ระยะยาวมี 2 ตำแหน่งคือ Diamond Blue Diamond สองตำแหน่งนี้ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่คือประตูรายได้และสถานะผู้นำในระบบ คุณสมบัติ Diamond สะสมสินค้า 50 ชิ้นหรือ 5,000 PV ได้รับส่วนแบ่ง All Sale 10%รักษาสิทธิ์ง่ายมาก เดือนละ 1 ชิ้นหรือ 100 PV แนะนำเพื่อน 1 คนรับเงินสด 5,000 บาท แถมตำแหน่งไดมอนด์ฟรี 1 รหัส โค้ชขอถามตรงๆ ถ้าคุณเป็นไดมอนด์คุณจะได้อะไร 1. รายได้ไม่ได้มาจากแรงขายอย่างเดียว คุณเริ่มมีรายได้จากโครงสร้าง ขายได้ก็ได้ ทีมขายได้ก็คุณได้ 2. ต้นทุนต่ำแต่ได้สิทธิ์ถาวร รักษาสิทธิ์แค่เดือนละ 1 ชิ้น แต่สิทธิ์ที่ได้คือการกินยาวจากระบบ 3. แนะนำเพื่อน 1 คนเท่ากับเงินสด 5,000 บาท ไม่ต้องรอรอบ ไม่ต้องลุ้น ได้จริง จ่ายจริง 4. ได้ไดมอนด์ฟรี 1 รหัส นี่คือตัวคูณรายได้ คุณไม่ได้โตคนเดียว แต่คุณมีไดมอนด์ลูกทีมตั้งแต่วันแรก 5. ภาพลักษณ์คุณเปลี่ยนทันที ตลาดจะมองคุณไม่เหมือนเดิม ทีมจะเชื่อคุณมากขึ้น เพราะคุณขึ้นตำแหน่งแล้วจริง ตอนนี้ฟังให้ดี เพราะตำแหน่งนี้คือเกมของผู้นำตัวจริง คุณสมบัติ Blue Diamond ต้องซื้อสินค้า 60 ชิ้นหรือ 6,000 PV ไม่สามารถสะสมทีหลังได้ ตัดสินใจเท่ากับได้ทันที ได้รับส่วนแบ่งเพิ่มอีก 15%มากกว่าไดมอนด์อย่างชัดเจน เงื่อนไขแนะนำทีม แนะนำเพื่อน 1 รหัสได้ตำแหน่งไดมอนด์ แนะนำเพื่อน 2 รหัสได้ตำแหน่งบลูไดมอนด์ โค้ชขอพูดตรงๆ บลูไดมอนด์ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะกับคนที่คิดใหญ่ ทำไมบลูไดมอนด์ถึงทรงพลัง ส่วนแบ่งเพิ่ม 15%เท่ากับรายได้โตแบบก้าวกระโดด คุณสร้างไดมอนด์และบลูไดมอนด์ใต้ตัวเองได้ คุณคือแกนหลักของโครงสร้าง ทีมจะไหลเข้าหาคุณอัตโนมัติ คุณมีอำนาจต่อรองและเครดิตในระบบ นี่คือเหตุผลที่ผู้นำตัวจริงไม่หยุดที่ไดมอนด์แต่ล็อกตัวเองเป็นบลูไดมอนด์ตั้งแต่ต้น ตอนนี้ขอให้ทุกคนโฟกัส โปรเดือนมกราคม ลดราคาสินค้า 50%ลดคะแนนจาก 6,000 เหลือ 3,000 คะแนน พูดง่ายๆ คือ คุณใช้เงินครึ่งเดียวแต่ได้ตำแหน่งเต็มระบบ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีทุกเดือนและไม่ย้อนกลับ โค้ชอยากให้ทีมคิดภาพตาม อีก 6 เดือนข้างหน้า คนหนึ่งยังขายวันต่อวัน อีกคนเป็นไดมอนด์หรือบลูไดมอนด์ใครจะมีทีม มีรายได้ต่อเนื่อง มีคนเข้าหา มีอำนาจต่อรอง ตำแหน่งสูงไม่ใช่เรื่องอีโก้ แต่คือการวางตำแหน่งชีวิต โค้ชขอสรุปสั้นๆ ถ้าคุณอยากรายได้โต ทีมแข็ง เหนื่อยน้อยลงในอนาคต คุณต้องขึ้นตำแหน่งก่อน ไดมอนด์คือขั้นต่ำ บลูไดมอนด์คือทางลัด โปรนี้ไม่ได้รอใคร ระบบนี้ให้รางวัลกับคนที่ตัดสินใจเร็ว วันนี้ผมไม่ได้บังคับ แต่ผมบอกทาง และคนที่เลือกเดินจะเป็นผู้นำรุ่นถัดไปของทีมนี้ ฝากกดติดตาม ไลค์ แชร์ คอมเมนต์มาถามได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ